สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 8 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 16 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 22 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 10 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 30 บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ 14 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 16 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 90 บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ 12 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 10 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 30 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 40 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 12 บาท ผักบุ้งไทย ผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 16 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ 60 บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 70 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 50 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 40 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 80 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 30 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 36 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 100 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 70 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 15 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 15 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 20 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 100 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 70 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 70 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 55 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 50 บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 26 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 50 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 35 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 30 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 200 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 100 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 55 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 65 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 65 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 75 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 70 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 65 บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 65 บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 90 บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ 50 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 80 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 70 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 80 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 100 บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ 250 บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกใจแห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 300 บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 30 บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 25 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 73 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 80 บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ 30 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 24 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 30 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 28 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 18 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 24 บาท ชะอมกำละ 15 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 90 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 12 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 7 บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 60 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 20 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 26 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 28 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 26 บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ 14 บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 80 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 64 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือเทศทอแดงกิโลกรัมละ 44 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 10 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 25 บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ 20 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 26 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 15 บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ 24 บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 30 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 14 บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ 60 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 300 บาท ดอกสะเดดกิโลกรัมละ 130 บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 80 บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 10 บาท สายบัวลอกกิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 130 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 8 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 50 บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 75 บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ 22 บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 50 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 40 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 80 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 120 บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 0.8 บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ 1.5 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 2.3 บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 200 บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 150 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 120 บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 52 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 290 บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 50 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 12 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ 10 บาท หน่อไม้ไผ่รวกกิโลกรัมละ 14 บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ 30 บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 12 ถึง 14 บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16 ถึง 18 บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 30 ถึง 35 บาท ถั่วลิสงสดถังละ 10 กิโลกรัม ถังละ 340 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 20 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ 30 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 40 บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 400 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 500 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 700 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ 20 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ 35 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ 50 บาท จบการรายงานราคาผักวันนี้ ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาผักชีลาวย้อนหลังไป 1 ปี อ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ 2567 ปีที่แล้วนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 86 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเดือนกรกฎาคม 2567 สูงสุดอยู่ที่ 50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเดือนสิงหาคม 2567 สูงสุดอยู่ที่ 54 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเดือนกันยายน 2567 สูงสุดอยู่ที่ 58 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเดือนตุลาคม 2567 สูงสุดอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเดือนพฤศจิกายน 2567 สูงสุดอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเดือนธันวาคมนะครับ ท้ายปีนะครับ ส่งท้ายปีเก่า 2567 สูงสุดอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปเดือนมกราคมนะครับ 2568 ซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 54 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเดือนมีนาคม 2568 สูงสุดอยู่ที่ 76 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเดือนเมษายน 2568 สูงสุดอยู่ที่ 80 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเดือนพฤษภาคม 2568 สูงสุดอยู่ที่ 94 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นี่ก็คือสถิติราคาผักชีลาวย้อนหลังไป 1 ปีนะครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถนำข้อมูลสถิติราคาย้อนหลังผักชีลาวไปปรับใช้ในการวางแผนเพาะปลูกนะครับ ว่า เดือนไหนช่วงไหน ราคาสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ก็ สามารถที่จะนำไปเป็นข้อมูลนะครับ เพื่อให้ ผลผลิตที่ออกมา สู่ตลาดนั้นได้ราคา ดีที่สุดนะครับก็ขอทุกท่านก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับผมนะครับ มาฟังกันได้เลยนะครับผมนะครับ หัวข้อก็มีว่านะครับประสบการณ์การเป็นพ่อค้าใหม่ขายผักนะครับที่ตลาด ค้าส่งตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นพ่อค้าขายผักครั้งแรกก็เล่นตลาดบิ๊กเนมเลยครับ ล่อสี่มุมเมืองเลยครับวันที่15เมษายนนะครับ กลางตลาดกลางสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ก็เอาผักชีนะครับไป18 กิโลกรัมนะครับเอาไปน้อยมากนะครับ18 กิโลกรัมนะครับ ที่เอาไปแค่นั้นก็เพราะนะครับอยากจะไปดูนะครับไปรู้ไปเห็นนะครับใน ไปศึกษานะครับเรื่องของการขายผักนะครับและการเป็นพ่อค้าขายผักเขาเป็นกันยังไงนะครับ ก็อีกอย่างตัวเองนะครับทำสวนคนเดียวก็สามารถ ถอนและก็ มัด กำผักชีได้วัน ละแค่นั้นเองนะครับวันละแค่นั้นนะครับ ก็เข้าไปถึงหน้าตลาดนะครับก่อนนะครับผ่านด่านเก็บเงินเข้าตลาดนะครับไป ถึงประมาณ 17:30 น.นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัดรถนะครับจัดระเบียบรถนะครับโบกรถให้จอดชิดซ้ายนะครับ ต่อคิวจากคันอื่นๆนะครับที่จอดอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาไปว่าผมมาขายครั้งแรกนะครับ มาลองขายผักดูครับ แนะนำผมหน่อยนะครับ เขาก็จึงบอกว่าที่นี่เปิดให้ขายเป็นรอบๆนะครับสำหรับร้านค้า ผัก โดยเปิดรอบต่อไป 19 นาฬิกาให้จอดรถ รอ ที่นี่ก่อนนะครับ ระหว่างจอดรอนะครับรถคันอื่นๆที่มาจอดรอก็เปิดผ้าคลุมผักตัวเองออก แล้วก็สังเกตเห็นว่า ตอนจอดรอเข้าตลาดนั้นก็จะมีพ่อค้าตัดผักไปขายนะครับ หรือเอาผักไปขายต่อที่ตลาดอื่นๆเช่นตลาดไทยเป็นต้น ถามแล้วก็ได้ความว่าเวลาผักที่ตลาดไหนขาดเขาก็จะ เอาไปหาจากอีกตลาด ก็ถ่ายเทกันไปกันมานะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคนเมียนมานะครับมาตัดซื้อผัก กับ รถที่จอดรอเข้าตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าตกลงราคาซื้อขายกันได้ก็ขนลงรถเลยใส่รถเข็นที่มีพนักงานรับจ้างขนอยู่แล้ว ได้เลย ส่วนคันไหนตกลงราคาขายกันไม่ลงตัว ก็หรืออยากเอา เข้าไปขายเองข้างในลาน หรือไม่มีคนตัดซื้อก็จะรอเข้ารอบต่อไปคือรอบ 19 นาฬิกา ถ้าเราเอาผักเข้าไปขายในลาน สำหรับรถปิกอัพเสียค่าเข้า350 บาท ถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะลดลงประมาณ 10% รถ6ล้อ10ล้อ ก็ราคาก็จะแพงขึ้นตามลำดับ ระหว่างจอดรอก็จะมีคนเข้ามาถามไถ่หาซื้อตัดผัก กันอยู่ตลอด ถ้าขายข้างหน้าตลาดได้ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าตลาด แต่หากคนที่ซื้อเอาผักเข้าตลาด เขาจะต้องจ่ายเองเท่าที่สังเกตดู เป็นเช่นนั้นครับ ระหว่างรอก็เห็นว่าอาชีพพนักงานขนผักนั้นรายได้ดีมากสอบถามน้องเขย ที่ทำงาน ตลาดไทยมาก็ระบบคล้ายๆกันนี่แหละ คือคนขนผัก ซื้อเสื้อวินจากตลาดราคาไม่ถึงหมื่นน่าจะราวๆ6,000 ถึง 8,000 บาทนี่แหละครับ จำได้คร่าวๆแล้วเวลาทำงานในแต่ละวันก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับ รายได้ให้กับตลาด วันหนึ่ง ไม่ถึง100 บาท แต่ที่รู้ๆเห็นๆคือพวกเขาขนผัก หากขนไกลหน่อยผักเต็มรถ ก็จะได้เที่ยวละประมาณ200 ถึง 300 บาทเลย ถามน้องเขยที่ทำงานในตลาดไทยดูเขาบอกว่า อาชีพคนขนผักจะมีรายได้วันละประมาณ 1,500 ถึง 3,000 บาทโดยประมาณ โอ้โหนะครับ อาชีพขนผักในตลาดนี้ รายได้ไม่เบาเลยนะครับไม่เบาไม่ธรรมดาเลยนะครับใครสนใจก็ ลองนะครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับไปลองหาข้อมูลไปหาติดต่อไปดูลาดเลานะครับ เป็นคนขนผัก ในตลาดเนี่ยนะครับรายได้ดีนะครับรายได้ดีนะครับจริงๆนะครับ อันนี้เขาคงไม่ได้โม้ผมก็เคยรู้จักนะครับผมลุงชัยนี่แหละนะครับ เคยรู้จักกับคนที่เคยไปเข็นผักขายที่ตลาดนะครับเมื่อหลายปีก่อน นะครับหลายสิบปีก่อน เขาก็ทำอยู่หลายปีนะครับก็ มีเงินเก็บนะครับมาตั้งตัวอยู่บ้านได้สบายเลยนะครับ ผมรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองนะครับลอง ไปสืบหาข้อมูลดูนะครับเอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ รายได้ดีเหมือนกันแฮะ ผมปลูกผักขายก็ได้ไม่เท่าเขา น่าจะใช่นะครับ ต้องวันละ 1,500 ไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับลงทุนนิดหน่อยแค่ซื้อเซอร์วินมาแล้วก็มาเข็นผักได้เลยนะครับ รายได้ตั้งวันละ1,000 กว่าบาทขึ้นนะครับโอ้ น่าสนใจน่าสนใจ เอามาวกเข้าเรื่องของการขายผักต่อเลยนะครับ มีพ่อค้าตัดผักมาขอเหมาผมหลายคน ถามแล้วก็อมยิ้มไปด้วยพลางก็ว่า ผมมาตลาดใหญ่ขนาดนี้ผมเอาผักมากันเป็น เป็นตันขึ้นไป ทำไมผมเอามา 18 กิโลกรัม ก็บอกเหตุผลไปตามที่เกริ่นมาครับ คนมันเคยกลัวๆกล้าๆมานานและก็อยากจะลองมาขายดูแต่ไม่ทำสักที วันนี้ก็เลย ตัดสินใจเป็นพ่อค้าครั้งแรกในชีวิต และก็มาตลาดบิ๊ก เอฟเลย ผมอยากจะเข้าไป ดูไปขายข้างในตลาดจึงไม่ขาย ให้พ่อค้าตัดซื้อด้านหน้ายอมเสีย 350 บาท เข้าไปขาย ค่าน้ำมันไปกับ กาญจนบุรีตลาดสี่มุมเมืองก็ 800 บาทแล้วล่ะครับ พอได้เวลา 19 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยรถเข้าตลาดและ ก็จ่ายค่าเข้าในตลาดที่ด่าน ผ่านเข้าด้วยเลย พอเข้าไปตามรถที่เขาอยู่ก่อนหน้าแล้วไปถึงลานก็จะมีเจ้าหน้าที่ โบกรถให้เราจอดเข้าช่องจอด ซึ่งเราจะเลือกที่จอดไม่ได้เขาจะจัดคิวเข้าตามลำดับเลย ผม ได้ช่องแคบหน่อยๆกระจกรถแทบเบียดกันเพราะคันซ้ายและคันขวาจอด กินที่มาหน่อย พอจอดรถได้ก็สังเกตดูพ่อค้าคนอื่นๆเขาทำกันยังไง ก็รู้ว่าที่นี่เป็นลานขายผักกันบนรถเลย ผมก็เปิดท้ายรถเอาผ้าใบ ปูเอาผักชีมาวาง ยังไม่ถึง2 นาทีก็มีแม่ค้าเมียนมาตัดผัก รายย่อยมาถามซื้อ เอาไปนั่งขายปลีกที่ลานนั่งขาย ผม ก็เช็คราคาขายปลีก และราคาส่งที่หน้าตลาดกับคนเข็นผักมาแล้ว จึงแจ้งราคาไป แม่ค้าคนนี้เพิ่งมาหัดเป็นแม่ค้าใหม่เป็นครั้งแรก เอาละวะคนขายก็ใหม่คนซื้อก็ใหม่ เขาจึงบอกว่า เขาเพิ่งมาหัดขายวันแรก ขอไปดูราคาเจ้าอื่นๆก่อนผ่านไปอีก1 นาที มีแม่ค้าเมียนมาอีกคนมาถามราคา ผมก็ แจ้งราคาไป เขาขอลดลงกิโลกรัมละ5 บาท เท่าที่ดูก็ขอลดพอเป็นพิธี เพราะถ้าไม่ขอลด คงไม่ใช่ปกติของแม่ค้าแน่ๆซึ่งผมก็ มาเพื่อศึกษาตลาดเฉยๆก็เลย ขายให้ไป เขาเหมาทั้งหมด18 กิโลกรัม ได้เงินมา 1,260 บาท เลยถามพ่อค้าคนอื่นๆดูว่า ถ้าเราขายผักในรอบนี้ ไม่หมด จะทำยังไง เขาก็บอกว่า วนใหม่ คือออกไปแล้ววนเข้ามาจ่ายค่าเข้าตลาดใหม่ แต่จะเสียแค่ครึ่งราคาจากรอบแรกที่จ่ายไปครับ เขาก็พูดต่อท้ายว่า แต่เขาไม่เคยได้วนก็ขายหมดในรอบเดียวทุกครั้ง วันนั้นก่อนผมจะเข้าไปขาย ผมได้ลองโทรไปถามพ่อค้าคนกลางหลายคนว่า เขารับซื้อผักชีที่ราคาเท่าไหร่ ก็ทราบว่าเขาซื้อที่กิโลกรัมละ30 บาท บ้าง 35 บาทบ้าง และเรา ต้องไปส่งเขาที่สี่มุมเมืองหรือตลาดไทยด้วย ผมก็เลยตัดสินใจไปขายเองให้มันรู้เรื่องกันไปเลย ผลที่ได้ก็คือผมขายได้กิโลกรัมละ70 บาท ถ้าผมไปทันรอบ 17 นาฬิกา ผมจะขายได้กิโลกรัมละ 120 บาท นี่คือที่คนขนผักบอก ราคาจะขึ้นจะลงตามปริมาณผักในแต่ละรอบครับ สรุปคือผมเสียค่าน้ำมันรถไป 800 เสียค่าเข้าไปภายในตลาด 350 บาท ก็รวมเป็น 1,150 บาท ผมขายผักได้ 1,260 บาท ก็คงเหลือเงิน 110 บาท ก็ซื้อน้ำซื้อขนมกินบ้างคงก็เกือบหมดพอดีนะครับ ก็จบเรื่องราวนะครับของ เกษตรกรท่านนี้นะครับที่นำผักชีเข้าไปขายที่ตลาดนะครับ ก็เป็น มือใหม่หรือว่าอยากไปพิสูจน์นะครับ อยากจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเขาซื้อขายกันยังไงมีระบบมี การเจรจา ต่อรองกันยังไงนะครับ ก็ท่านนี้ก็คงอยากจะรู้นะครับว่า มันพอจะเป็นลู่ทางที่จะ ของเกษตรกรนะครับ ที่จะนำผักไปขาย ส่ง ยังตลาด ใหญ่ๆนะครับ ตลาดกลางอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากจะรู้นะครับ ว่ามันพอจะเป็นลู่ทางหรือว่าทำได้แค่ไหนนะ สรุปก็คือนะครับ จากเนื้อหาจากเรื่องราวที่ท่านนี้เล่ามา ก็คือถ้าเข้าไปขายผักในช่วงจังหวะในช่วงระยะเวลาที่ราคาผักมันขึ้น นะครับ ในรอบที่ราคาผักมันขึ้นนะครับ ท่านนี้จะขายผักได้ในราคาแพงนะครับ ในราคาแพง ก็คือถ้าเข้าไป ในรอบ 17 นาฬิกานะครับ ตามที่เขาเล่ามานะครับ เขาก็จะขายผักได้กิโลกรัมละ100กว่าบาทขึ้นนะครับ120 บาทอย่างเงี้ยนะครับ120 30นะครับเขาก็จะมีกำไรสูงมากนะครับ มีกำไรสูงมากนะครับ แต่ทีนี้เขาเข้าไปไม่ทันนะครับ ในรอบเช้า รอบ 17 นาฬิกาไม่ใช่ รอบเย็นนะครับ 17 นาฬิกานะครับ ทีนี้ พอไม่ทันก็เลยได้เข้ามารอบ 19 นาฬิกานะครับทีนี้ สงสัยผักน่าจะเข้าไปเยอะนะครับในช่วงนั้นนะครับในรอบ 19 นาฬิกาซึ่งน่าจะมี รถขนผักเข้ามาเยอะ มากนะครับในช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้ผักนั้นเขาเรียกว่า เข้ามาเยอะมันก็น่าจะเรียกว่าล้นตลาดได้ยังไงนะครับ อาจจะไม่ล้นอาจจะเขาเรียกว่ามาเยอะเกินไปนะครับเข้ามาพร้อมกันมากเกินไปนะครับ ราคามันก็จะร่วงลงนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับจน เหลือกิโลกรัมละประมาณ60 70 80นะครับราวๆประมาณนี้นะครับถ้าใคร ขายได้ถึง80ก็ดีไปนะครับก็ดีหน่อยนะครับส่วนคนที่ขายได้กิโลกรัมละ6ละ70หรือว่า60นี้ก็ แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ สรุปแล้วถ้าจะเอาไปขายเองนะครับถ้าเกษตรกรปลูกผักแล้วจะนำไปขายเองที่ตลาด ใหญ่ๆตลาดบิ๊กๆตลาดกลางนั่นแหละนะครับ ก็ควรจะเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเป็นได้หลายร้อยกิโลกรัมถึงเป็นตันนั่นแหละนะครับถึงจะคุ้มค่านะครับถึงจะคุ้มค่า นะครับ ยิ่งถ้าเรา ปลูก อยู่ห่างจากตลาดนะครับห่างจากตลาดใหญ่ๆตลาดกลางนะครับหลายกิโลนะครับหลายสิบกิโลถึงเป็นร้อยกิโลเนี่ย เรายิ่งจะต้องปลูกเยอะๆนะครับปลูกให้มันได้เยอะๆนะครับเวลาขนไป แต่ละครั้งแต่ละทีมันจะได้ไปเยอะๆมันก็จะคุ้มนะครับ หรือไม่ก็ไปหารับซื้อของท่านอื่นเสริมไปด้วยนะครับซื้อผักชนิดอื่นนะครับจากเกษตรกรท่านอื่นนะครับ บรรทุกเสริมไปด้วยนะครับ ก็หลายๆอย่างอย่างเล็กอย่างน้อยมันก็ได้เยอะได้มากขึ้นเองนะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ